แรกที่พวกเรานึกถึงคือการใส่บาตรเป็นบุญที่ทำง่ายที่สุด นะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบอาจจะไม่ได้ลงมาใส่บาตรก็ ให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับได้ยกมืออนุโมทนาบุญสาธุเท่านี้ท่านก็ ก็เป็นอากาศเย็นนะครับในเช้าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีเป็นการทำบุญยามเช้าที่สดใส นะครับของพวกเราทุกๆคนนะครับ และสะพานแห่งนี้ก็จะยัง ทำไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อให้ พี่น้องประชาชนได้ใช้นะครับแต่การใช้ของพี่น้องประชาชนก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับพื้นสะพานอาจจะไม่ได้เรียบ นะครับเพราะเป็นสะพานทางยุทธวิธีนะครับให้มากนะครับในการใช้สะพาน เราจะเห็นมีทหารประจำการอยู่บนเรือทั้งสองฝั่ง คอยดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน นะครับ มีทหารใส่เสื้อชูชีพ ดูแลความปลอดภัยอยู่บนสะพาน นะครับให้กับพวกเรา แต่พวกเราก็อยู่ด้วยความไม่ประมาทนะครับ ใช้สะพานด้วยความระมัดระวัง นะครับการขึ้นไปอยู่บนสะพานก็จำกัดว่าไม่เกินห้าร้อยท่าน นะครับ อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ ซึ่งใน ยามเช้านะครับเมื่อเช้านี้เราได้รับฟังสัมโมทนียกถา จากพระธรรมปัญญาภรณ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบห้าเจ้าวาดวัดมหาธาตุวรวิหาร นะครับได้เมตตาให้โอวาทด้วยพวกเราชาวราชบุรี มานาน ฉะนั้นพวกเราก็ต้องช่วยกันนะครับดูแลรักษา นะครับ และในช่วงรับบิณฑบาตนี้ นะก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระปิยทัสสี เจ้าคณะจังหวัดราชบุรีธรรมยุทธเจ้าวาดวัดอมรินทาราม นั่นเป็นประธานในการรับบาตรในเช้าวันนี้ ตลอดจนถึงพระสงฆ์ทุกรูปได้เมตตารับบิณฑบาต นะครับเป็นบุญกุศลที่พวกเราได้อนุโมทนาบุญ กระทำบุญวิธีพร้อมกัน นะครับอนุโมทนาบุญโดยพร้อมกัน ซึ่งวันนี้ ท่านพ่อเมืองของเรา